ตอนก็แล้วกันครับ เจือดจาด ฟาดบึ้ม บ่ครับผมมี แล้วอยากลองแหละ บ่ มองอย่างมองแปดบ่ไอ้ลูก 2-3 มื้อเลย
น้ำขึ้นที่แล้ว
แม่น
มันน้ำมันบก
มันยังอันใสอยู่เนาะ
น้ำ
เห็นเขาไล่มองแปดลงไปว่าที่กระเจ้าปดเลยแหละ
ใช้นี่กับปาดได้กับบ่
บ่
บากับ ดู
ไอ้ขี่ใหม่ไล่มา นี่นะ เห็นปลาปากคนนึงครับ โอ้ย โอ้ปวดหนักเลยเนี่ย สักรอบนี่เดียว โอ้ย คอหักเลย แต้มที่สองมอง10ตัวไต่กับมอง10เอาลงมาก็เห็นตัวเดียว ตัวนี้ก็เห็นตัวเดียวขลอง อ๋อ อีกหนึ่งครับ ปลาปากคือกัน เอาสองแต้มแล้ว นี่ใส่อ้วนเลยคักเลย นี่เลยจะออกก็ได้มันพันคักเลย ว้ายพันคักเลย โอ้ พันคักอีหลีพี่น้องเห็นนะ ยังยากเลยปลาเขามองอู พันนั่นนี่โอ้ยปลดเนี่ย นั่นนะ มันบ่มีลายปลดเลยนะครับ คันมันพันเอี่ยวตัวนั่นนี่ มันก็ต้องออกจากมองสองกองเลยนี่แต่ก็สักบ่ได้ นั่นน่ะ เอา จบบวงหาทางไปเขาก็ว่า ปลาปากครับต้องงามดี ตอนไต่มันคือเห็นแต่บักบานตัวเดียวมองเอ้า เดี๋ยวเผาว่าครับมองสิกำลังเห็นเหมือนกัน เองมองตอนนี้กำลังเห็นสองตัวนะฝากคุย อันนี้ปลดยากอีดีพี่น้องเลย ยอมบ่ครับคำว่าเขาอันนี้ปลดยากปลา มันพัน โอ้ยดังกับมาขั้นยามนี้เนาะ โอ้ย นะ นี่จะออกข้างรัดอยู่เรื่อย มันเนี่ยมันเข่านะ มันเป็นเขาคอยเลยครับมันเข่า อันนี้นะ จะปลดได้นะ ต้องถอนออกข้างหลังอย่างเดียว ผม ห้องซิปเก่าเหรอครับมันคือคาร์ด ไม่ว่าคือกัน เอ้า ห้อยปลาปากเลยครับ นี่จะตัวงาม คืออยู่เนี่ย แต่ว่ามันหักปูพันขาดละ สามแต้ม มันหนักโพดแต่ละตัวเขานะพูดอะ เห็นแต่ว่ามองเนื้อหน่อยก็ดี สีอินหน่อยก็ดีแห้งอิ่วมัน คันบ่ออกทางลัดนี่อยู่ รถเป็นชั่วโมงหมดแล้วตัวเดียวนะ มันถือเบิดคืนนี้ครับ เขาคักนะมึงเนาะ อาศัยทางลัดหน่อยสองสามตา โอ้ยมันเนี่ยนะ เข่าคักอยู่เลย รูดซักรอดกับซักบ่ได้มันตัวพอดีกับเทือน เอ้า คุณนะ มันใหญ่กว่าโมง10อาจจะเป็นโมง12อยู่ โอ้ยมันเนี่ยคุณนะ เอ้า ที่3แต้มนะครับปลาปาก ตอนนี้ก็ถือเลย ตอนนี้ก็เข่า แต้มที่4ปลาปากตัวงาม ก้อยอุ้ยสุดยอด แต่ว่าแต่ละตัวเขาเนี่ยก็โอ้ยสุดยอดเลย เบิ่งกันยาวๆเลยครับทั้งปลดปลาไปนั่งทั้งจมไปนั่งพอพี่น้อง ตัวที่4โอ้ ปาก สำคัญไหนในหลังกันเลยตัวอ้วนครับ มาแล้วครับตัวที่ห้า <laughs> นี่จะมาปากตัวงาม ตัวที่ห้าครับ คืออยู่เนี่ย โอ้ยเท่า โอ้คือเท่าอ่ะ หาโต ย้อนหรือบุถือเลย หยุด หาโตให้เห็น กัน เอารุ่นมองหกครับ แดดออกแล้วแดดออกแล้วฮ้อนฮ้อนฮ้อนครับ เป็นหมดฟอกซอก แต่กระตามบางสีแล้วมันลุง ต้องหกผมตาว่า เสร็จสิ้นภารกิจครับมื้อนี้มีแต่ปลาปากตัวงามครับพ่อแม่พี่น้อง ปลาย่อน หินปลา มงหกตัวหนึ่งครับปลาย่อน อันนี้ได้ประมาณนี่ปลาปาก เออ นี่จะใส่นี่ครับปลามองสิบ ลมไม่บ่อยแต่เสาแท้มันเย็นนะนี่เด้อ ตึ๊บ เรียบร้อย เอาฝากต้อนกันแล้วกันครับ เจือดจาด ฟาดบึ้ม